ป้าแมวอัปเดตสุขภาพก่อนค่ะหลายคนตอนนี้แบบว่า โล่งอกแล้วว่าป้าแบบสุขภาพดีขึ้นเข่าเข่า
สุขภาพดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น เกี่ยวกับเรื่องหอบหืดอะไรกับ ที่ติดเชื้ออะไรอ่ะเพราะว่าเราได้ฉีดป้องกัน
เออ
ฉีดวัคซีนป้องกันนะคะก็ดีขึ้นแต่ถามว่ายังมีหอบไหมยังมีมั่งเพราะว่าอากาศ
เออ อืม
วันนี้ก็ยังนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
เออ
แต่เรื่องหัวเข่า ก็ฉีดสเต็มเซลล์แล้ว
เออ
ค่ะ ท่านี้ว่าแทนนี้ว่าจะโอเคก็โอเค ระยะระดับหนึ่งแต่มันด้วยขาชา
ค่ะ อืม
ก็ได้ตรวจดูเอ๊ะเป็นเพราะอะไรถึงขาชา
อืม
อ๋อได้ตรวจดูว่าอ๋อกระดูกหลัง
อืม
เสื่อม
อ๋อ
ค่ะกระดูกหลังเสื่อม
เออ
ก็ดูแลกันอยู่ตอนนี้ก็จะมียิง
อืม
เลเซอร์มีทำกายภาพมีอะไรอยู่ตลอดไปค่ะ
เออ ค่ะ เออแต่ว่าก็สามารถเดินได้ปกติ
ค่ะ เดินได้เดินได้แต่ว่ายังไม่กล้าทิ้งไม้เท้ากลัวว่า
อืม
ถ้าเกิดเราล้มไปเนี่ยอะไรมันไม่มี
อืม
อะไรหมดแล้วค่ะ
เออแล้วทุกวันนี้ก็คือยังไม่มีคนแบบดูแลเป็นทางการใช่ไหมป้าแมวยังดูแลตัวเองไปไหนมาไหนคนเดียว
ดูแลตัวเองไปไหนมาไหนคนเดียวดูแลตัวเองค่ะ
เอออย่างช่วงนี้ที่ฝนตกๆบ่อยๆอย่างเงี้ยมีกระทบกับสุขภาพบ้างไหม
ค่ะ ก็มีคือเป็นหวัดนะคะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ด้วยก็เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นเรื่องธรรมชาติของอาการของภูมิแพ้เนาะค่ะ
อืม อืม เออแต่ตอนนี้ก็ป้าแมวก็กลับมาทำงานเล่นละครเล่นหนังได้
ค่ะ ทำงาน ยังมาทำงานเล่นละคร
อืม
ที่ออกช่อง 9นี่นะคะแล้วก็ ยังมีภาพยนตร์
เออ
ค่ะจะไปถ่ายวันที่6ที่7เนี่ยค่ะ
เออ
ค่ะ ของเมเจอร์ค่ะ
เอออย่างการเดินทางนี้เดินทางยังไงครับป้าแมวเราไปทำงาน
ก็ ถ้ามาถ่ายละครเราก็จะมีแท็กซี่ประจำ
อืม
ค่ะแท็กซี่ประจำให้เขา มารับเรา
เออ
แล้วก็ท่านนั้นก็ให้คอย แล้วก็กลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าหากว่าบางทีก็ไม่ต้องคอยหรอกแล้วเราก็อาศัยกับเพื่อนฝูงเราให้ไปรับอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
อย่างค่าใช้จ่ายทุกวันนี้คือไม่ลำบากแล้วใช่ไหมครับป้าแมว
ค่าใช้จ่ายนะถามว่าลำบากไหมมันก็มีบ้างเป็นบางครั้งนะคะบางครั้งค่ะ
อืม อืม
ถ้าหากว่าเรามีงานทำ เราก็โอเคค่าใช้จ่ายมันก็จะมีเรื่องค่าบงค่าบ้านค่าจิปาถะ108ส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้นะคะค่ารถค่าลาที่เราไปหาหมออะไรอย่างนี้นะคะค่ากินอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เอออย่างสวัสดิการของนักแสดงอาวุโสอะไรเงี้ยมันมีหน่วยงานอะไรมาช่วยเหลือไหม
มีค่ะมีปีละครั้ง
อืม
ปีละครั้งคือวันที่2
อืม
ของเดือนกรกฎา
อืม
ค่ะ
เออ
ก็ จะให้ 15,000 บาท
ต่อปีอะฮะ
ต่อปีค่ะ
เออ
แล้วก็ช่วงระยะที่มีโควิดเนี่ยก็มีการช่วยเหลือมาอีกด้วยอีกก้อนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งค่ะค่ะ
อืม เออ แบ่งค่าใช้จ่ายไงครับประมาณว่าเราตัวคนเดียวอะไรเงี้ย
ก็แบ่งดูว่าอันนี้เป็นค่ากินค่าอยู่ค่าจิปาถะ108ค่าเล็กน้อยค่านู่นค่านี้ก็นี่นั่นนะคะ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบ่งเอาไว้ ก็ทำบุญบ้างเล็กน้อยค่ะถ้ามีโอกาสถ้ามีคนบอกบุญมาเราก็ต้องทำไว้
อืม เออ
ค่ะทำบ้างทำไปบ้างแล้วก็ถ้าหากว่าเรา มีละครเล็กๆน้อยๆที่เราได้มาแล้วก็เก็บเอาไว้ตรงเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อย่างพี่น้องหรือว่าน้องๆหลานๆในวงการบันเทิงนะมีใครแบบผลัดเปลี่ยนมาดูแลมาแบบมาเยี่ยมอะไรบ้างไหม
ก็ช่วงนี้ไม่มีแต่ก็จะมาคอยถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นไหมอาการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม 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 อย่างการรับงานป้าแมวก็รับเอง
รับเองค่ะรับเองโดยมากเขาจะมาถาม เออวันนี้มีงานนะป้าแมวโอเคไหมโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ก็ป้าแมวก็จะบอกไปว่าเฮ้ย
อืม เออ
ช่วงนี้ป้าแมวยังเดินไม่แข็งแรงนะเขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม เออ
ไม่ต้องเดิน
เออ
ค่ะอยากได้
อย่าง
character ค่ะ
เอออย่างการเล่นอะไรเงี้ยป้าแมวบางทีเราอาจจะแบบเดินเหินไม่ได้คล่องเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยตอนนี้คือการเล่นมันต้องแบบเป็นลักษณะการนั่งหรือว่ายังไง
การนั่งเล่นมันก็ยังเหมือนเดิมนะ
อืม
คือว่า character เรายังเหมือนเดิมไง
เออ
เรายังแบบว่า สามารถที่จะ ได้เลย
เออยังด่าได้อยู่
เรายังด่าได้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
เออ เออ
เรื่องการด่าหรือเรื่องการจำบทนะคะไม่เคยที่ว่าโอ๊ยฉันจำไม่ได้ไม่มีจำได้แม่นยำค่ะ
เออ เคล็ดลับการแบบจำหรือความจำดีของป้าแมวเนี่ยเราดูแลตัวเองไงคะถึงความจำดีขนาดนี้
อันนี้นะคะป้าแมวว่ามันเป็นพรสวรรค์เนาะมันเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่ว่า
อืม อืม
เราอายุ80แล้วทำไมถึงความจำยังดีอยู่
อืม
ค่ะเรื่องบทละครนี่ยังจำได้แม่นยำเลยค่ะ
เออเป็นพรสวรรค์ที่เราทำได้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็มีพรสวรรค์อันนี้มากๆเลยค่ะ
เออ
แล้วไม่ใช่จำคนเดียวจำของคนอื่นอีกด้วย
<chuckles> จำได้ด้วยว่าใครจะพูดอะไร
นะจำ ใช่ๆเผื่อเขาพูดผิดเราจะได้นี่ไงพูดอย่างนี้ไงนะค่ะ
เออ อย่างการบำรุงอะไรเงี้ยต้องมีบำรุงอะไรไหมครับ
มันก็มีบ้างนะคะมีแบบป้าแมวจะฉีดวิตามิน
อืม
เดือนละ2ครั้งอะไรนะคะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีทานอาหารเสริม
อืม ค่ะ อืม
มี คอลลาเจนอะไรเนี่ยยังทานอยู่ค่ะ
เออ
ค่ะ
อย่างงานนอกจากงานละครหรือว่างานหนังใหญ่เงี้ยตอนนี้มันมีงานอย่างอื่นอีกไหมครับป้าแมวที่เข้ามาหาเรา
งานอย่างอื่นเนี่ยคะโดยมากจะเป็นสอนเด็ก
อืมการแสดงเหรอป้าแมว
ค่ะ การแสดงค่ะเพราะปกติป้าแมวจะสอนอยู่แล้วนะคะจะมีสอนอยู่แล้วแต่ว่าช่วงโควิด
อืม อืม
หยุดไป
อืม
เพราะว่าป้าแมวกลัวเพราะว่าเราอายุมากแล้วถ้าเกิดเป็นมันตายไง
อืม เออ
มันตายทั้งที่เราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
อืม
เพราะเรามีโรคประจำตัว
อืม
เราก็กลัวตายก็เลยยังไม่อยากตายก็หยุด
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มสอนแล้วค่ะ
ก็กลับมาสอนปกติ
เริ่มสอนกลับมาสอนปกติค่ะ
เออเด็กๆลูกศิษย์ก็จะเป็นแบบเด็กๆหน้าใหม่ในวงการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วเราก็พยายามที่ว่า เราก็จะสอนเขาให้รู้จัก คือเด็กน่ะ คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะให้ลูกเต้าเนี่ยเข้ามาในวงการแต่บางครั้งเนี่ยไม่เข้ามาไม่ถูกทาง
อืม ค่ะ
เมื่อไม่ถูกทางก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าเข้ามาถูกทางมันก็ประสบความสำเร็จไม่เสียเงินโดยใช้เหตุถูกไหมคะค่ะ
เออ เอ๊ะเราเก็บค่าใช้จ่ายยังไงครับป้าแมว
ไม่แพง
อืม
ไม่แพงค่ะพอสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
เออ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ก็คือยังเขาเรียกว่าอย่างสุขภาพอะไรก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นก็สามารถทำงานได้เต็มที่ใครจ้างเพิ่มก็จ้างได้
ได้ทั้งนั้นใครจ้างไป สอนตัวต่อตัวก็ได้นะตัวต่อตัวก็สอนให้ค่ะไปทำให้ทุกอย่างเขาเออ
อืม เออ
สมมุติว่าเนี่ย จะเล่นละครอีก2 วัน
อืม
ช่วยมาติวให้ลูกหน่อยไปได้เลยสอนให้ไปถึงบ้านเลย
เออ
ไปถึงบ้านไปสอนให้เลยค่ะ
เออ
ค่ะ
วงการบันเทิงในยุคนี้กับยุคป้าแมวตอนนี้มันเปลี่ยนไปไงบ้าง
เปลี่ยนมากเลยวงการบันเทิงนะคะยุคก่อนๆเนี่ยโอเคเลยแต่ยุคนี้ไม่เหมือนเก่า
อืม
ยุคนี้ไม่เหมือนเก่านะคะ
อืม
นักแสดงก็เป็นบางคนอีกแล้วนะคะอันนี้บางคนบางคนก็โอเค
อืมอืม อืม
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ยังยกมือไหว้บางคนก็เชิดใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ยุคใหม่บางทีก็แบบว่ามือแข็งเนาะ
มือแข็งค่ะมือแข็งเพราะเขาไม่ได้รับการอบรมมา
เออ เออ
คือนักแสดงจริงๆแล้วนะคะ เขาจะได้รับการอบรมมาว่าควรจะรู้จักเด็กผู้ใหญ่คือวงการเราถือเนาะถือค่ะถือ
อืม อืมอืม มีน้อยใจบ้างไหมป้าแมวบางทีไปเจอเด็กรุ่นใหม่เขาอาจไม่ทันเราหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบมองผ่านเราเดินผ่านไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้บางครั้งก็น้อยใจเหมือนกันนะคะบางครั้งช่างเถอะช่างเถอะก็อยู่ไม่แค่เท่าไหร่หรอกคิดว่า
อืม อืม เออ
เรื่องเดียวก็ไปแล้วค่ะ
เออ
พวกนี้จะเรื่องเดียวไปหายเลย
เออจริงๆการอยู่ในวงการบันเทิงนานๆคือความนอบน้อมอะไร
ค่ะ ใช่คือความนอบน้อมรู้จัก เด็กรู้จักผู้ใหญ่รู้จัก ประชาชนที่เข้ามา
อืม
พูดคุยด้วยก็ต้องหันไปพูดคุยกับเขาไม่ใช่เชิดใส่เขาถูกไหมคะเขาทักทายเราเราก็โอ้ก็สวัสดีค่ะอะไรต่ออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไปโอ๊ยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ
เออเออ เออ เออเพราะฉะนั้นเด็กๆที่มาเรียนการแสดงของป้าแมวป้าแมวจะสอนเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะก็ต้องสอนหมดทุกอย่าง
อืม
ถ้าเด็กที่มา รับการสอนจากแม่ป้าแมวสอนทุกอย่าง
อืม
อบรมแม้กระทั่ง พ่อแม่เขา
อืม
ให้รู้ว่าการเอาลูกเข้ามาตรงเนี้ย ทำยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ว่าคุณจะต้องอยู่ตรงไหนคุณจะต้องวางตัวยังไงลูกจะต้องยังไงเวลาลูกทำงานคุณจะต้องอยู่ตรงไหนไม่ใช่มาเจ้ากี้เจ้าการนู่นนี่นี่นั่น
อืม อืม อืม
สมมติว่าลูกเกิดได้เล่นละคร
อืม
เขาให้แต่งตัวงี้ทำไมแต่งตัวลูกฉันอย่างนี้ทำไมทำผมงั้นทำไมไม่ใช่
เออ
อันนี้ต้องแล้วแต่กองละครเขา
เออ เออ
คุณนั่งอยู่ห่างๆดู
เออ
ความเจริญเติบโตของลูกต่อไปไม่ต้องเข้ามายุ่ง
เออ ต้องเคารพในงานคนอื่นด้วย
ต้องเคารพ ในกฎของแต่ละที่ถูกไหมคะ
อืมอืม
อันนั้นน่ะลูกจะได้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
เออ
ไม่ใช่อุ๊ยทำไมมาทำอย่างนี้ทำไมอุ๊ยทาปากลูกฉันสีทำไม่ได้ไม่มันไม่ใช่นะค่ะ
เออ เออ
ป้าแมวเคยตอนก่อนเนี่ย
อืม
ช่างก็จะทาปากให้เด็กอะเด็กรุ่นใหม่นะคะ
เออเออ ค่ะ
แม่ก็บอกอุ๊ยไม่ได้เนี่ยฉันซื้อมาเนี่ยเอาสีนี้
เออ
ช่างก็บอกไม่ได้
เออ
คุณแม่ทาไม่ได้เอาทำไมถึงทาไม่ได้
เออ
เด็กก็บอกทาแล้วมันจะ burn อ่ะ
เออ
คือมันจะ burn ออกไปนู่นเลย
เออ
อ่ะเขาก็ไม่เชื่ออีกเขาก็ หันมาถาม
อืม
คุณป้าแมวคะ ตกลงลูกหนูทาได้อ๋อทาไม่ได้ค่ะ
อืม
ถ้าหนูอยากให้ลูกปากหนู burn ไปปากซอยก็ทาเลย
อืม
ค่ะ
เออ
อย่างนี้ค่ะ
อืมอืม
เนี่ย บางทีเนี่ยช่างทำผมทำไมทำผมลูกฉันนี้
เออ
อะไรเงี้ยหรือไม่ก็เอ๊ะทำไมลูกฉันสวยกว่า
อา
เก่งกว่าแล้วทำไมถึงได้เล่นตัวนี้อะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันต้องแล้วแต่ถูกไหมคะเขาต้องการวางตัวเขาต้องรู้แล้ว character ยังไง
เออ อืม อืม
วางตัวตาม character ถูกไหมคะ
เออ
มันถึงจะโอเคนะละครนะไม่ใช่ว่า
เออ
คนนี้สวยให้เป็นคนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่มีพรรคไม่มีพวกค่ะการทำงานของพวกเราเนาะค่ะ
อืม เออ อืมอ่ะอีกเรื่องหนึงนะครับป้าแมวค่ะอย่างเรื่องของคดีความก่อนหน้านี้ที่มีการแบบแจ้งฟ้องร้องกันไปเรื่องแบบเอาภาพป้าแมวไปใช้
อ๋อใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไง
อันนั้นนะคะพอเราออกข่าววันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาโทรศัพท์มาเลย
อืม
ทั้งที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เบอร์เรา
อืม
ที่เอาไปเนี่ยค่ะ เขา พอโทรมาเขาก็บอกขอไกล่เกลี่ย
อืม
เพราะว่า10 ล้านเนี่ยเขาไม่มีปัญญา
อืม
ค่ะก็เลยเอ๊ะ เราก็บอกแล้วว่าเราเรียกขำๆนะ
เออ
เราก็ไปถามตำรวจว่าโอเคไหมตำรวจก็เลยบอกเอาแล้วแต่ป้าแมวเธอก็สงสารเขานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะเขาก็ไม่ได้มีอะไรเขาแบบว่าหิ้วกระเป๋ามาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮะ
และจากนั้นเขาก็หายไปเลยค่ะ
เออซึ่งตอนนี้ก็ไกล่เกลี่ยเป็นการเจรจาแบบลดให้
ลดให้ค่ะลดให้ก็เหลือเพียงไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาบอกถ้าเอามากเขาก็ต้องไปจำนำของให้อ้าว
เออ
เหรออะไรไม่ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรแต่ว่าต่อไป
เออ
อย่าทำแบบนี้ไม่ใช่แต่พ่อป้าแมวนะ
เออ
คนอื่นๆก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เขา คุณโทรศัพท์ไปหาเขาขอได้ไหมคะอะไร
อืม
คือพูดให้เขารู้เรื่องก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณโอเคมันก็โอเคแต่ถ้าสินค้าของคุณไม่โอเคเราถูกจับนะ
เออ อืม เออ
ถูกไหมคะเนี่ยตอนนี้ที่เขาจับกันอยู่เห็นไหมคะ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ค่ะก็กลัวป้าแมวแก่แล้วเนาะ
เออ เออ อืม
ถ้าเกิดเขาไปนอนในคุกก็ไม่ไหวนะ
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องให้บทเรียนเขาไปบ้าง
เนาะ ใช่ก็ต้องให้บทเรียนกันละค่ะจากนี้เขาก็ไม่เคยทำอีกเลยเนาะ
เออ เออหลังจากนี้แล้วหลังจากเคสนี้มันมีเคสอื่นอะไรเข้ามาอีกไหมครับป้าแมว
ก็ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีนะคะไม่มีเลยค่ะ
เออ
แต่ถ้ามีก็ต้องเอาเรื่องกันหน่อยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ เอารูปป้าแมวไปลงอะไรก็แล้วแต่ป้าแมวต้องเอาเรื่องหมดค่ะ
เออมันก็เริ่มเป็นการปกป้องสิทธิ์เราด้วย
ใช่ใช่ค่ะว่าเกิดเอาเราไปเสียหายไงใช่ไหมคะเราก็แก่แล้วอะอายุแค่นี้แล้วถ้าเกิดไปติดคุกหรืออะไร
อืม
ตายอย่างเดียวตายในคุกนะคะ
เออ ไม่คุ้มเนาะ
ไม่คุ้ม
เอออ่ะสุดท้ายป้าแมวอยากฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมคะอยากคิดถึงเนาะงานแสดงป้าแมวตอนนี้ก็เริ่มกลับมารับงานเยอะขึ้นแล้วหลัง
ค่ะใช่ค่ะนี่ก็ป้าแมวตอนนี้ก็มีละครนะคะ ช่อง9ก็มีแล้วก็จะมีหนังภาพยนตร์นะคะค่ะจะออกเมเจอร์ก็เร็วๆนี้นะคะเพราะกำลังจะไปถ่ายอีกวันที่6ที่7เนี่ยขึ้นไปถ่ายที่ปักธงชัยค่ะ
อืม อืม อืม
นะคะก็ ยังไงก็ป้าแมวก็คิดถึงนะไงก็ เจอที่ไหนทักที่นั่นค่ะ
เออ
นะทักป้าแมวด้วยกันแล้วกันนะคะป้าแมวก็ ทักทายด้วยกับทุกๆคนนะคะ
เออ
ก็ยังรักทุกๆคนขอให้ทุกคนรักแล้วก็เมตตาป้าแมวเหมือนเดิมนะคะ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ